สวัสดีค่ะพี่น้องพวกเจ้าแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะผู้ใดว่าข่อยบ่มาหาลูกข่อยนั่งกินบักม่วงจนเบิดข่อยนั่งกินบักม่วงจนเบิดสองหน่วยแล้วอ่ะฮะมาเบิ่งข่อยเดี๋ยวนี้โอ้ยเพิ่นเนี่ย <laughs> ตานายเนาะ ยันเขาบ่เสียบ่แม่นดอกผู้ถามก็ถามดีๆหาลางเที่ยเฮามาก็บ่ได้ออกสื่อแหม
เจ้าบ่ถ่ายคลิปเนาะ
แม่น <laughs> บ่อ้ายก็บ่ได้ถือโทรศัพท์ตลอดเนาะพี่ให้ทีมงานเขาทีมงานคุณภาพ <laughs> ต้องอยากนอน
อยากนอนนี่หลีมื้อเนี่ย
เออพี่บดาให้ทีมงานคุณภาพเขาเดี๋ยวจะไม่แย่หน่อย
แต่มันคือไม่เอาไม่ผู้ใดกับมิแต่เอิญไม่ใช่หน่อย
เออ เอา
มันคือกัน
กินฮอดแม่หน่อยแล้วล่ะ
คือตรงใด
ฮะคืออยู่
ออกไปนะหันก็เจ้าก็ไม่แต่ว่าหวัดดีแม่หน่อยมันบ่เป็นแม่หน่อย เจ้าไม่อยากออกไป
บ่หาแล้วคนเพิ่นบ่เคยเห็นตัวจริงเนี่ยมาเด้อพี่น้องกินส้มจ้าตะกร้าอยู่ข้างในโอ้มันก็เฮิมตัวนี้บ่าเบิ่ง
ปาดบ่สุดค่อยปาดดากต่อเสียวขาเดียว
เสียวว่ะ เอา <laughs> ไปใส่หล่อๆแล้วยายยายไล่ยายไล่บายบายบายหลานสิออกแล้ว
มาแล
ออก้มาแล้วปวดนะ
ว มาแล้วบ๊ายบาย
ไปลูกไป โอ้ยน้ำกดลูกกันอึ๊บออกแล้วออกแล้วไปบ่ไปตี
บอ
แน่
พี่นนท์ไปแล้ว
โอ้ <laughs> โอ้ยเขาเปลี่ยนกะเริ่มมาแล้วมาแล้วโอ้ตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไหนนี่ผู้ใดมาผู้ใดมา
กำลังสิย่างไปว่าหันกำลังเอ้าหน้าหัวเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ไม่แก้มกันได้บางสิ
<laughs>
ว่าไม่แย่เข่าแท้
โอ้ยอย่ามาดหลายมันสิพาปีนพึบลงหันได้หันบายพากันหรอก
ย่าบอกว่า
โอ้มันนี่มันเป็นแอดมินเออเออเออเอา
ใครมานี่สวัสดีน้องรถเมย์
<laughs> ไปลูกไปมันมัน
ด้วยแล้ว
<laughs> ฮะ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 
แต่ที่ด้วยสิ
ฮะ
เอาออกจากมุกอะไร เอาแล้วคุณจอยเนี่ย
เออเว้ย
เดี๋ยวพวกเขาอ้วนแล้วพวกพวกเขาจอยแหม
โอ้ยมันสงสัยแล้วล่ะ
พ่อก็เริ่มเอียงแถว
<laughs>
มามามา
ไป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  มาพี่แบบ เอา วันนี้ไม่มีศรีสะเกษนะคะพี่น้อง
เออนอว่ากระเทยเฮา
<coughs> โอ้ยเธอน่ะ <laughs> อยู่บ่ยากกะเกียงเจ้าของ
เอามาคลิปก่อนนอน
เฮ้ย เออนั่น
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
ไม่สีน้ำเงินเด้
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
แม่น
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า
หลังเลิกเรียน
ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปจั่งใด
นุ่นก็ไปเลี้ยงควาย หาอยู่หากินกินขี่ควาย
ที่หนูมีความฝันคือการมาเป็นศิลปินจ้า
ไอ้เบิ้ง
เออ
หล้ากลับมาร้องเพลงบนเวทีหมอลำเป็นจั่งใด
เดี๋ยวให้ลูกจะกินน้ำก่อน
ที่แล้วก็เซิ่งควาย
แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพี่โจ
เรื่องรุ่นไอ
เออ
รับสมัครนักร้องฟังเทป
ไอ้เซิ่งก็
อะไรนะ
พ่อโจเลยถามหนูว่า
โอ้ ย
อีหล้าร้องลำเป็นบ่
เนาะ
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
แก้มก็เลยตอบมา
บ่เก่งปานใดดอกจ้า
หีหมู
แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
เนาะ หายเอาจังผ่านเลยนะ
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หน้าเวที
อีหลี
หนูกับ
เอา
ไปจ้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่ เลยไปหาพ่อโจอยู่หลัง
ไปไปไป
หมด
ร้าน
พ่อก็ไปนะพ่อ
ภารกิจ
เทสเสียงบนเวที
ก็ไปนะ ไปไหน
จากมื้อนั้นจน
ไปไหน
ไปใส่
มาฮอดมื้อนี้
ไปใส่
หล้าก็ขอ
ไป
ไปจ้า
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
หาน้องแล้วหนางาน
ซีทุกคนเด้อจ้า
เออ
ไปเอารถจะไปเอารถอยู่
ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยัง
โอ้
ว่าคืนละมั้ง
เออ
ก็ช่าง
นั่นจะคืนแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ
โอ้
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
ขึ้นพร้อมคอยแล้วล่ะ
แล้วก็คอยอยู่เคียงข้าง
คอยกันขึ้นหน้าที่
ปกติ
หล้าบ่ว่าหล้าสิเป็น
สุดท้ายเนี่ย
อิงก็ขึ้นมักลากมักม่วงเข้าประจำ
จั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
โอ้ แม่ตบได้มากมื้อนี้เนาะ
จากสิงห์รากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง
ถุงใหญ่หนึ่ง
มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลของท่านอวอร์ด ลูกทุ่งขวัญใจมหาชน
ไปไปไป
ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม
โอ้ยมาหาแม่เสียว
จากซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ นางเอกน้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชร
บ้านแพง
ซุมือนี่ครับต้องประกาศสามรางวัลอะไรซุมือนี่
เออต้องสามรางวัล
สามรางวัลนะครับ
บ่ได้รับยังบ่ได้รับ
นะ เอาติ
ต้องไปรับก่อน
บ้านเพิ่นประกาศสามรางวัลนะ
อ๋อที่กำลังจะได้รับวางสิแม่
แมนแมน
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
เออ
ครับ
ที่กำลังจะได้รับ
ได้ครับ
เอออีหลีเด
นะครับ อุ้ย ขวัญใจมหาชนเนาะแล้วก็ดาวรุ่งลูกทุ่งยอดเยี่ยมแล้วก็
แมน
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะ
อีหล่าออกแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยว บอกกันในคลิปนะครับ
<laughs> โอ้ย เสียเถน บายบายบาย เอาบ่มี ได้หรอกแม่ เฟซผมสองนาทีแล้วไป ไปไปไปไหนไปไปไหน เอา ไปว่าไร <laughs> ไปแล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปยัง ฮะ ว่าไปถ่ายคลิปดิ
ได้แล้วของแรก
ดิ โอ้ยคลิปแรกได้เนี่ยของมือนี้นี่นะ
เลิกแล้วโหลดยากยาก
เอาคือว่าจันโอ้ยแมนอยู่ดอกเพราะว่ามันนั่น เอออันนี้ก็โหลดได้ย่ำใดก็ย่ำนั่นล่ะ ให้กำลังใจลูกตัว ฮะ ว่ามืออื่นไปใส่นี่ไปน้ำบ่ บ้านพี่สุวิทย์ แล้วส่ง location มาให้แล้วอันที่อันไป มือบอระบือนั่นแหม เล่าให้ไปอีกอันนี้บ้านเล่าอันนั้นบ้านบ้านพี่ลุงอันนี้บ้านเล่า ไปบ่ ไปกินข้าว เออแล้วเอิญไปเอิญไปเบิร์ดเลย ให้ทีมงานนี่ <coughs>
ไกลงานบ่บ้านเรา
ฮะ
ไกลงานบ่
บอเราเป็นเจ้าภาพแหมก็ไปบ้านเจ้าภาพได้นี่ <laughs> โอ้ยบ้านเราไก่งานบอปะนา ก็ไปบ้านเราแหม เราเป็นคนช่าง <laughs>
โทรหาอยู่บ่นั่น
เออนั่นล่ะมื้อนี้ก็โทรหาสองรอบ เออส่ง location มาแล้วเออหลับไปมื้ออื่นเข้าไปกินข้าว เออพอดีละ จักโลจักมามานี่จับเบิ้ง
จับเบิ่ง
โอ้ย จับ location บ่แม่น <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะมื้ออื่นไปพ้อกันอยู่บ้านอุ้มเมานะคะพี่น้องนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ